และไม่ว่าเศรษฐกิจจะเป็นอย่างไรก็มีคนรวยเกิดขึ้นทุกยุคครับ สิ่งนั้นเกิดจากอะไรสิ่งที่เรียกว่า mindset หรือทัศนคติครับ ในมุมมองที่เรามองต่อสถานการณ์เดียวกัน คนแต่ละคนหรือร้อยคนพันคนอาจจะคิดแตกต่างกันครับ ยกตัวอย่างเช่น ตอนนี้มีปัญหานะครับ น้ำมันแพงขึ้น หมูแพงขึ้นใช่ไหมครับ สินค้าต่างๆเนี่ยแพงขึ้น เราสามารถไปสั่งว่าโควิด แกไม่ต้องมีในโลกใบนี้แล้วได้ไหมไม่ได้ครับ คุณสามารถสั่งให้สงครามมันหยุดได้ไหมครับ ไม่ได้ครับ เรามักจะไปควบคุมสิ่งภายนอกเสมอครับ เกี่ยวกับข่าวสารต่างๆ เราไม่สามารถควบคุมได้เลย สิ่งที่เราต้องควบคุมคืออะไรครับ ตัวเรา และนั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากได้เงินเดือนเพิ่มมากขึ้น คุณจะต้องพัฒนาตัวเองครับ ให้คู่ควรกับรายได้ที่มากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอยากได้เงินเดือนเท่าไหร่ ต้องเก่งตามระดับเงินเดือนนั้นครับ นั่นคือข้อที่หนึ่ง และข้อที่สองครับ คุณลองคิดดูสิครับว่าเวลาของคนเนี่ยมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากัน แต่แต่ละคนเนี่ยทำเงินได้ไม่เท่ากัน เพราะอะไรครับ บางคนใช้เวลาไป หนึ่ง ชั่วโมงเหมือนกัน แต่เสียโดยเปล่าประโยชน์ บางคนใช้เวลา หนึ่ง ชั่วโมง แต่เป็นเรื่องของการลงทุนกับตัวเอง ลงทุนกับธุรกิจ อะไรบางอย่างที่ทำให้พวกเขาเติบโต พวกเขาจึงมีการเติบโตมากกว่าคนปกติครับ ในขณะที่มีเวลาเท่ากันครับ และข้อที่สามครับ แทนที่คุณจะโทษทุกอย่างที่อยู่บนโลกใบนี้ ไม่ว่าจะเป็นโรคระบาดเศรษฐกิจต่างๆ หรือแม้แต่การโทษตัวเอง กลับมาดูซิว่าอะไรที่ฉันทำเพิ่มเติมได้บ้าง อะไรที่มันขาดหายไป อะไรที่ฉันเนี่ยจะสามารถขยายธุรกิจ หรือสามารถสร้างรายได้เพิ่มขึ้นในยุคนี้ ใครเห็นว่าเป็นประโยชน์พิมพ์ให้หน่อยครับว่าเป็นประโยชน์ โอปป้าอิสาน Master Coach nlp สวัสดีครับ